การเผาไหม้ค่ะเนาะ นี่ มันก็ได้ไหม้โมงเศษๆแล้วเนาะค่ะเนาะ ประมาณเนาะค่ะเนาะ ตามกันนะคะ ค่ะ นี่ก็ดับถ่านแล้ว ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ช่อง Phanida Channel นะคะ มื้อนี้ก็พามาเผาถ่านค่ะพี่น้อง เผาถ่านไบโอชาร์ นี่ค่ะ ขุดหลุมเป็นแอ่งกระทะ กว้าง 1 เมตร ลึก 1 เมตรค่ะพี่น้อง นี่ระบบการเผาไหม้ ไหม้เป็นอย่างดีเลยค่ะพี่น้อง ขุดหลุมเป็นแอ่งกระทะ ลึก 1 เมตร กว้าง 1 เมตรค่ะพี่น้อง แล้วก็มาเผา พอมันไหม้เบิดแล้ว อิหยังเรียบร้อย เฮาก็สิเอาน้ำดับเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมอด ก็สิได้ถ่านอย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ก็ผ่านมาแล้ว 1 ชั่วโมงนะคะ การเผาไหม้ สมบูรณ์ดีมากค่ะ ไฟลุกโชน ไฟลุกดีค่ะพี่น้อง ผ่านมา 1 ชั่วโมง เดี๋ยวถ้าไหม้เบิดแล้ว เฮาก็สิเอาน้ำดับเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ตอนนี้เฮาก็บ่ได้เติมไม้เข้าอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาก็สิมอด เอาน้ำเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมามอดเตาถ่านของเฮา เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งนะคะ บัดนี้ต่อไปเฮาก็จะได้เวลาเอาน้ำดับเนาะค่ะเนาะ โอ้ จับกล้องมือเดียว <laughs> จับกล้องมือเดียวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะทุกคน เอาน้ำแช่ไว้เลย เดี๋ยวมันเย็น ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮาเอาน้ำมอดแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำดับถ่านแล้ว ตอนนี้มันก็เย็น เย็นลงแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นลักษณะนี้ค่ะ เฮาก็ได้ถ่าน เอาไว้เฮ็ดปุ๋ย ได้ถ่านเอาไว้เฮ็ดปุ๋ยค่ะ นี่ค่ะ ถ่านไบโอชาร์ ทำเอง ก็บ่ยากเกินไปค่ะพี่น้อง มีประโยชน์หลายอย่าง นี่ค่ะ ถ่านไบโอชาร์ เผาถ่านไบโอชาร์แบบง่าย ต้นทุน 0 บาท สูตรอาจารย์กมล พรหมมาค่ะ